สวัสดีทุกคนครับกลับพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับกับบอสใหญ่ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซ็กซี่บาคาร่าอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้อยู่ในหมวดของน้องพยาบาลนะครับ โอเค เปิดมาแล้วก็มีทุนที่ 115 บาทนะครับ วันนี้ก็มาด้วยทุน100นะครับ ก็จะไปสุดเที่ยวอะไรก็เดี๋ยวมันดูกันเลยนะครับ เปิดมาตอนนี้นะครับ ห้องก็ เป็นน้ำเงินตัดแดงนะครับแล้วส่วนใหญ่นะ ล่าสุดก็เป็น3ตัด1นะครับ
Okay.
โอเค เดี๋ยวไม้นี้เราก็ไปที่น้ำเงินกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาลองห้องใหม่นะครับ ไม่เคยมาเล่นเลยครับห้องตรงนี้ นี่ก็มีโอกาสได้มาลองนะครับ โอเค ไม้แรกของเราน้ำเงินนะครับ ลงหมดตัวเลยนะ110 บาท โอเค มาทุนไพ่นะครับ เปิดมาใบแรกของเราน้ำเงินว่าไงน้ำเงินโอเคบอดกับบอดนะครับก้าวมาไหมก้าวไม่มานะฝั่งนู้นว่าไงฝั่งนู้นโอเคเข้า3แต้มนะ ก้าวหลังมาก้าวหลัง โอ้เรา4หลังนะ ไม่เป็นไรลุ้นบอดไปครับ เรียบร้อยครับยกแต้มไปสวยๆครับ ไม้ที่1เรามาแล้วนะ โอเคห้องนี้ dealer ชื่อโอมินะครับโอมิน้องโอมินะ แหมทำดีจริงๆนะครับน้องโอมิ
Okay.
เคไม้ต่อไปแล้วก็ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ผมก็มาลงแบบ ไปเรื่อยๆนะครับทบไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะ เรามาทุน100นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับถ้าเสีย ว่าทุน100เนี่ยถ้าเราได้สัก1,000 2,000แล้วก็คุ้มนะ โอเคลุ้นไพ่ต่อนะครับ เปิดมาไปแรกเขา6แล้วก็6นะครับจั่ว3โอเคจั่ว1ไม่เป็นไรครับฝั่งนู้นลดแต้มไป โอเคครับ บอด เรียบร้อยอันที่2เราเรียบร้อยครับ ก็ถ้าเจอห้องสวยๆแบบนี้นะครับก็มาด้วยทุนน้อยๆก็ทบไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะห้องสวยๆเนี่ยเราเน้นเป็นไม้นะครับ อย่าไปคิดเป็นว่าเล่นเป็นเงินนะครับคิดเป็นไม้ดีกว่าครับเล่นไม้ยังไงนะครับให้กำไรนะ
Okay.
บริหารเงินดีๆนะครับ ก็อย่างผมนี่ก็คิดเป็นไม้นะครับ ก็100ก็5-6ไม้นี่ก็ขึ้นเป็นพันแล้วนะ เพราะถ้าเราคิดเป็นเงินแล้วลงแค่ไม่กี่บาทเนี่ยมันช้านะครับ แล้วก็พอทุนเริ่มเยอะเนี่ยก็ทำเหมือนผมนะก็บริหารเงินดีๆก็ตอนนี้ก็หารเป็น2นะครับ ก็ได้มีโอกาสแก้ตัวไม้หนึ่งนะครับ เคห้องก็ตัดมาแดงนะรอบนี้เราก็เลยลงแดงนะ เคเปิดมาใบแรกเขา3นะครับเรา1แต้มนะครับฝั่งน้ำเงิน3แต้มฝั่งแดงว่าไง4แต้มนะครับน้ำเงินโกงไป โอ้โหโจ7เป็นบอร์ดครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ได้แน่นอนนะครับ ไม้ที่3ของเรานะครับ บวกมา429บาทนะ โอเคตอนนี้ก็เป็น600บาทแล้วเห็นไหมครับแค่3ไม้เองนะครับก็เราขึ้นมา600นะครับ ก็ คิดดีๆครับบริหารเงินดีๆนะครับคิดเป็นไม้นะครับ มันจะไปได้ไกลไปได้ไวกว่านะครับ ถ้าเราเล่น100เนี่ยแล้วมัวลง20 20 20 5 6รอบเนี่ยมันก็ช้านะครับขึ้นช้านะครับเห็นไหมครับ6ไม้เท่ากันอย่างเงี้ยแต่ว่าของผมไปไกลกว่านะ ของคุณ100 5ไม้เนี่ยเพิ่งได้200นะผมเนี่ยแค่ 3-4 ไม้ผมก็ได้600 700แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อรอบนี้ก็ลงเป็น player เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตามห้องนะครับ โอเคเราเปิดมา3แต้มเขา7แต้มครับลดแต้มไหมโอเคเขา2แต้มครับจั่ว5จั่ว6มา โอเค9หลังครับได้แน่นอนอย่างนี้เรียบร้อย ตอนนี้ เล่นมากี่ไม้แล้วนะครับ100ใช่ไหมครับ100 200 400โอเคนี่ไม้ที่4ใช่ไหมครับไม้ที่4อ่ะไปไม้ที่5ต่อนะ นะครับแค่4ไม้ก็1,000นะตอนนี้ โอเคไม้นี้ก็ผมขอดูห้องแป๊บนึงนะครับไม่แน่ใจมันจะยังไปเหมือนเดิมไหม ผมคิดว่าน่าจะยังย้ำอยู่นะครับ แต่ไม่น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะน่าจะย้ำสักรอบนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ไม้นี้เนี่ยผมก็ลุกเลยนะครับ โอเคเรามาลุ้นไพ่ก่อนนะครับโอเคเปิดมาใบแรกเรา1แต้มครับ7โอเคเรา7แต้มฝั่งนู้น4ครับปลอดไป โอ้โห7เสมอนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวได้ไม้นี้ก็ ผมก็พอก่อนนะครับเพราะว่านี่เราก็100บาทขึ้นมาเป็น1,000นะครับก็ได้ถ้าได้ไม้นี้ก็เป็น1,500นะเท่ากับว่า15เท่านะครับแค่5ไม้15เท่านะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องโลภนะครับก็เล่นไปแบบตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าจะเอากี่ไม้นะครับโอเคไม้นี้ผมก็ไปน้ำเงินเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกทุกรอบนะครับก็เล่นตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะเอากี่ไม้นะครับก็ถ้าเราคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยมันจะยากนะครับคิดเป็นไม้นะครับแล้วก็บริหารเงินดีๆนะครับว่าเงินอยากได้กำไรเท่านี้เนี่ยต้องเอาเงินมาเท่าไหร่นะครับ ลุ้นไพ่กันต่อนะไม้นี้ได้เลิกเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆครับอย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เปิดมาใบแรกเราสุ่มแต้มครับจั่ว9มา ไม่9นะแต้มเดียวนะฝั่งนู้นจั่ว2จั่ว5เป็น7โอ้โหโดนแน่เลย โดนแน่เลยโอ้โหเราจั่ว7หลังเป็น8แล้วรอดไปอีกครับโอ้โหเรียบร้อย นึกว่าจะไม่มาแล้วนะโอเคครับก็เรียบร้อยนะครับ ทุน100ครับทุนแค่100 บาทบวก 1,500 นะครับเป็น15เท่าของเงินทุนเลยนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปแบบไหนเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็ถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆแบบผมนะครับแล้วก็อยากเล่นกลุ่มเดียวผมนะครับมีกลุ่มนำเล่นนะครับนำเล่นทุกวันนะครับพาบอกทุกวันนะครับก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม